นี่คือ 3 อันดับด้วงกว่างหรือแมงคามที่หายากที่สุดในโลก จะมีชนิดใดบ้าง ไปดู อันดับที่ 3 ด้วงห้าเขา ตัวผู้มีเขาห้าเขาเรียงออกจากหัว ลำตัวยาวประมาณ 6-9 เซนติเมตร ตัวสีดำหรือน้ำตาลเงางาม พบได้ในฤดูฝน ชอบอยู่ในไม้ผุ หายากมากในตามธรรมชาติ แต่มีฟาร์มเพาะเลี้ยงในไทย อันดับที่ 2 ด้วงยักษ์เฮอร์คิวลัส ตัวผู้มีเขายาวโค้งงอ สามารถยาวได้ถึง 17 เซนติเมตร ลำตัวสีเหลืองปนดำ บางตัวมีลายจุด เป็นด้วงกว่างที่ยาวที่สุดในโลก พบในธรรมชาติน้อยลงเรื่อยๆ มักอยู่ในป่าฝนชื้นในอเมริกาใต้ อันดับที่ 1 ด้วงซาตานัส ตัวผู้มีเขาคล้ายด้วงยักษ์เฮอร์คิวลัส แต่ลำตัวสีดำด้านทั้งตัว ขนาดตัวประมาณ 5-7 เซนติเมตร แต่ดูน่าเกรงขามมาก เขามีลักษณะหนาและสั้นกว่าด้วงชนิดอื่น ใกล้สูญพันธุ์เข้าขั้นวิกฤต หายากมาก พบเฉพาะบนภูเขาสูงในโบลิเวีย